โอ๊ตไหนๆก็แบ็คพิงค์มาทั้งทีนี่เปลี่ยนน้ำสีชมพูหน่อยนะ
จังสันก็เอาต้นไม้สีชมพูพร้อมแล้วไป
<laughs> เออให้มันเป็นสีชมพูให้เบิดเลยนะ
เฮ้ยสรุปใครเนี่ยแบ็คพิงหรือโปเตโต้เอ้ยไม่ใช่โปเตโต้บริษัท <laughs> จะเล่นมุกเล่นพิษมุก แทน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 เดินมานะลิซ่าเดินมาลิซ่าเดินมานะแล้วก็แบ็คพิงมือแรงกินอีหยังเนี่ยนี่ก็มาเนี่ยเห็นไหมแล้วเธอก็ตัดมาโอแมงกุจีนี่เห็นไหมมันเข้ากันนะเว้ย
เออ อ๋อ ผมเห็นภาพเลย
โอแมงกุจีโอเมียงปลาทูแน่มามันเรียกไม่ได้เมียงปลาทูเนี่ย ตั้งแต่ต้องซื้อมากินเรากูเนี่ย
หิวแหละ
ทรงอยากนะมึงทรง
เอออยากกินปลาลา
แน่
ตาปูตาโป
โอละนอมากันตาปูตาโป มาทางนี้นำไอมาไอสิพาไปแอร์ดรอปนี่เป็นไง
เออ
มันอยู่ทางนี้ต้องทิศ W
W
เป็นไงมันห่างไปจากน้อยแน่ทางซ้ายมีคนเปิดหลังคาแล้วหายไป มันเป็นปัญญาแต่ได้นะปัญญาไม่ขับรถปัญญาไม่ขับรถโอ้โหครบตี้ครบตี้เลยครบตี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห
มึงมานี่
หน้าห้านบอก
มึงมานี่ มานี่ ขับรถมาขับรถมา
มันมีคนลงตรงนี้
เอื้อมันคอนโอเวอร์มันคอนโอเวอร์มันคอนโอเวอร์ โอมาจับรู้โอยำเมียกับปางจู
เราพยายามเนาะ
เนี่ย โอโกโจดา เฮ้ยเป็นไงอาจารย์โยดาก็มาเมื่อกี้
อาจารย์โยดา
สตาร์แวร์ก็มา อาจารย์โยดา ถือ lightsaber นะ ก็เดินทางไปหาลุคสกายวอล์กเกอร์ ไม่ได้
มีฮอดสกายวอล์กเกอร์คือ
มาสุดแนว้
โอ
มาปัญญามายิงเนี่ย
บักปัญญาบักปัญญา
โอเคขามาเลยขามาเลย
โอ้ย
มันเฮ็ดเสียงดังรำคาญ
แมน
เขาออกเดินทางในจักรวาลเนี่ย สุดท้ายเขาก็ไปเจอกับดาร์คเวเดอร์ เอ๊ะบางหันคืนมุกได้แบบลืมมุกเจ้าของเอ๊ะว่าเสียมาเล่น โอ้
เอา
ย พลาดหน้าเด้อพลาดหน้าเด้อทุกคนเด้อเด้อตั้งขาทาคำตันพลาดต่อไปเด้อเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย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  ในตึกในตึก
คนยิงมัน
เอาโอ้อา โอ้ย
มันวิ่งมันบูมบูมบูมมันวิ่งมันบูมบูมบูมโอ้ยพี่เลยบุกนี้ไปพี่จับได้ละ
อืม
พูดถึงStar Wars ไปเมื่อกี้เนี่ย ที่อนาคินสกายวอล์กเกอร์น่ะ
อืม
อนาคินสกายวอล์กเกอร์ที่บอก ข้าไม่ชอบทราย เพราะว่ามันหยา
หากว่าเธอผ่านมา how you ไล่แดด
เจ้าก็อย่าลืมพกลมมานำมันหอน
พอไปเธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยว how you ไล่แดด
เพราะฉัน บาดาบังบาดาบีมบาดาบูม
<laughs>
<laughs> PUBG มือถือร่วมมือหมุนอุ้ยปุ้ยไปกับวงดนตรี ดำชมพู
ดำชมพู
กับกิจกรรมมากมายไก่กองอ้อยเงาะนี่ไง
สมมติถ้าวิ่งวิ่งอยู่แล้วฟ้าผ่าลงมานี่ <laughs> มันมีโอกาสไหมเนี่ย
เฮ้ย เออว่ะเออว่ะถ้าโดนมันเป็นยังไงวะอยากจะรู้เลยพามาเลยเอออ้าว
เออ
โอ้ยบ่เห็นกองน้อยหลบกองใหญ่โอ้ยบอกไหนมาปลูกกองเฟียงหมองนี้
ไม่
มาเมื่อนี้มากินข้าวแรงมาเมื่อนี้มากินข้าวแรง มาเมื่อนี้มากินข้าวแรง
โอ
ตื้อดื้อ้ดื้อตื้อนี่
ย อันลิซ่านี่คนบ้านเฮาอีหลีเนาะโอ้
แม่ก็มาเท่า น่าจะไปอย่างไรโรงเรียนเหรอ ว้าว เศร้าเศร้าแม่เศร้าแม่เศร้าเศร้าแม่เศร้าหยุดหยุดเศร้าเศร้าหยุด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 โอ้
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด
เอ้ยจะตายโอ้โหดูเลือดเติมเลยเติมเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวว่าจะเลยพกดู damage รถด้วยโอ้โหควันขึ้นทันที
ตายตายตายโอ้ยโอ้ยคน
ไหนไหนไหน
ทั้งคุณทั้งคุณหุ่น
เออวิ่งอยู่วิ่งอยู่
คนหรือปัญญาเนี่ย
ยิงเลยพวก
โอ้ยคน
คน เจ็บแล้ว
นี่นี่นี่
นี่อ๋อมันเป็น timing มันวิ่งไปซ้ายมือเหรอเพื่อนอยู่ไหนวะ
ใช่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 
อ๋อมันจะมาโหลดของ มัน
อ๋อเอ้ยใช่ใช่ใช่
อ๋อเป็นไงล่ะมึงเฮ้ยพี่ว่าเราต้องขับรถไปชิดตรงจุดเสียงปืนเมื่อกี้
ไป
จริงเราวิ่งไปมันโล่งไปนะเอาใหม่เอาใหม่ตะกี้อันหมุนตะกี้คอลอยแคลเลยมึงเอ้ย
เออ <laughs> เกือบตาย
อย่าปาดเปียกน้ำรอบเปียกน้ำมันมาจากในเมืองนี้ปะ
เออ ใช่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 ในเมืองนี้ในเมืองนี้
เดี๋ยวขึ้นตึกสูงเลย อุ้ยรถโอ้โห
อุ้ยมันมีรถจอดสองคันเลย
คือเข้าไป อยู่ตึกข้างๆ
รับแซบ
ตึก ด่านฟ้าใช่ด่านฟ้ากับระเบิดอยู่ ด่านฟ้าเลยด่านฟ้าเลย พี่แต่พี่สแนปมันให้เดี๋ยวพวกเรายิงพี่สแนปให้
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว น็อก
เพื่อนมันอยู่ไหน
เออ
มองดิ
ทีมเบิร์กทีมเบิร์ก
ข้างหลัง ใครข้างหลังเนี่ย ปัญญาหรือเพื่อนมัน
เฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อนนี้ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอื้อ มึงยิงอะไรนี่เรียบร้อยโอ้โหมึงที่ตอนรถเทปเป็นรถกันกูมาเฮ้ยบักกะดีเฮ้ยแม่แต่มันยิงกับใครเด็
เออ
อ๋อนี่ไงในนี้โอ้โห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 ลืมล่ำเลยฟุกในนี้ลืมล่ำเลยแหละ
อุ้ย ตาปืน ลืมล่ำเลยเหรอ
โอ้โหหลายครับ รู้ว่าใครโผล่ไม่โผล่นี่นี่
ใช่
นี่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 
ออกหนึ่ง
เอาน้องเหมือนกันฟุกเอากูขึ้นกันฟุกตายตายตาย ตายอ่ะตาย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 
ถอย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 
ตายมันแน่นมันแน่นมันแน่น
มาโถมมาโถมมาโถม
ข้างหลังมาซ้ายมือซ้ายมือใครไม่รู้ฟุกข้างหลังเราโรงเรียนโรงเรียนจากโรงเรียน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะยิงให้อยู่จะยิงให้อยู่เขาหัวเขาหัวพี่หมาพี่หมาพี่ผู้จะโดนคอนพี่หมาพี่อยู่นี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ข้างหน้าซ้ายผมซ้ายผม
มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งหน้าพี่
อย่ายิงอย่ายิง เอ้ยโอ้ย
ไอ้ปุ๊กแก
ผมหลบได้ผมหลบได้ผมหลบได้
น้องเด็ก
สละสละมีโตมีโต ยังมาแล้ว
เอาสามสี่
นาวเบิร์นเป็นพี่เบิร์นเหรอวะ
วิ่งออกไปแล้ว
เอ้ยปัดโท
นี่หลังกำแพงพี่เลย
รับทราบ
เอาไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถดิขึ้นรถเหรอขึ้นรถเหรอแหมมันจะมาซิ่งเอ้าบักซั่วม่วงดีกว่าจะไม่เนี่ย
อ๋อ
เพื่อนช่วยเช็คข้างบนหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอคน
ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่
เด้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 เพื่อนบอกช่วยเช็คข้างบนได้ไหมครับมันอยู่ข้างล่างเพื่อนจัดการได้แล้วเพื่อน
นี่นี่นี่
ขอบคุณครับ
สุดท้ายเพื่อนก็บอกว่าขอคุณครับหมู่เฮา บ่มีไผเฮ็ดเฮา ได้แน่นอนครับตูรูดุนตุดบ่ต้องย่านนางเอ้ย ตื่นดื้อดินหมู่เฮามาพร้อมกันเฮ้ย ทำไมมันดูเพลงเชียร์แปลกๆบ่ต้องย่านนาง
มัน เฮ้ มันเพลงกีฬาสีไงก็ไม่รู้
เฮามาพร้อมกัน มาวันนี้เฮามาสี่คน มาวันนี้ไอ้มาสี่คน วันนี้ไอ้มาสี่คนเฮ้ยทำไมเป็นเพลงนี้ได้วะ
ฝากบอกเราแม่ไอ้มาสี่คน
สี่คน
บัดบิงบัดบูมบูมบูม
มันจะมีมันจะบูมบูมบูม
โอ้
โอ้ไปเกาหลีแป๊บเดียวแม่งตีกลับมาจะสู
ลุง
ฮะ
สนใจจวดโมบิลไหม
ยิงดิยิงเลย
อ้าวจวดโมบิล
มาแล้วเว้ยจวดกูจะกลับเอง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจวดโมบิลมา
เฮ้ย มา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 
มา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 
มาขึ้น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 
เออ ไป
ไปไปไป
เฝ้า
ไปเว้ย
ไปโว้ย
อุ้ย
อึ๊บ
อึบ บืนไม่ขึ้นบืนไม่ขึ้น
ขึ้นบ่
พีเตอร์บอกดันตูดให้ พีเตอร์มาดันพีเตอร์ดันหน่อยพีเตอร์ดันหน่อยพีเตอร์ดันดันดันพีเตอร์ดันเอาเลย ดันมาพีเตอร์ดันมาสุดยอดพีเตอร์สุดยอดพีเตอร์ดันมาพีเตอร์ดันโอ้ยสุดยอดเลยไปว่าจวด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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมพี่ว่าแล้วพี่ว่า
นี่ ชนมันชนมัน
ข้างล่างอย่าลงอย่าลงอย่าลงข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างมี
เรื่องนั้นนะ
ไงมึงไม่มีที่อยู่กูบอกเลย มึงจะอยู่ยังไงมึงจะอยู่ยังไง เดี๋ยวมา
นี่นอนอยู่ทางเทิงเลย นี่มันนอนอยู่มันนอนอยู่
เมไปเล่นเหรอ
มันเมบมันเมบมันเมบ มันเมบมันเมบ
มึงถือกูแท้
มันสนใจพวกผมอยู่สนใจพวกผมอยู่
นี่น็อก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 
อีกตัวนึงอยู่พี่
มา ตายอ้า